อันนี้เป็นสีส้มนะครับ สีสีแปลกนะครับฮะแปลกนะ
ไม่แล้วข้างในขาวแบบขาวสะอาดเลยนะ
ข้างในขาวสะอาดด้วยนะครับ เป็นไปได้ไง เป็นไปได้เพราะว่าข้างนอกเนี่ย เวลามันโดนฝังอยู่ในดินนานๆนะครับ แล้วก็ดินบริเวณนั้นนะครับ มีธาตุไอออนนะครับ หรือว่าธาตุเหล็กนะครับ ผสมอยู่เยอะเนี่ย มันก็จะถูกหยกเนี่ยดูดเข้าไปในเนื้อมันนะครับหยกเมื่อถูก ไอออนออกไซด์นะครับ หรือว่าแร่เหล็กนะครับ เข้าไปผสมก็จะเป็นสีแดงนะครับ หรือสีเหลืองแบบนี้ อ๋อ ลักษณะอย่างนี้นะครับเขาเรียกว่า หยกที่มีทองแดงนะครับ เข้าไปผสมอยู่ข้างในนี่ถ้าเป็นคุณพ่อผมนี่ชอบมากเลยเขาจะชอบความแปลกนะครับ หินแบบนี้เนี่ยเพิ่งเจอก้อนแรกเอางี้ดีกว่า น่าสนนะ มันเป็นอะไรที่ rare item อ่ะเป็นของที่ไม่ค่อยเห็น บางครั้งนะครับ มีทองอยู่ในเนื้อหยกก็เป็นไปได้นะครับ นี้เป็นสีม่วงนะครับ สีม่วงแบบนี้ก็สวยมากนะครับ ม่วงฉ่ำนะครับ ม่วงฉ่ำเนื้อใสนะครับ ปกติแล้วสีม่วงนี่ได้ใสไม่ได้ฉ่ำได้ฉ่ำไม่ได้ใสนะครับ